พระคาถามหาอุปคุตผูกมาร
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
มหาอุปคุตโต มหาอุปคุตตัง กายะพันธนัง อมยิสะ พุทธังทะเถโร ธัมมังทะเถโร สังฆังทะเถโร ปะอัยยะสุตัง อุปัสสะอิ อิมังกายะพันธนัง อธิฐามิ
สาธุ สาธุ สาธุ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกระชายเฮอร์เบิล สามสิบ แคปซูล ราคาพิเศษ สอบถามได้ทางโทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง สาม เก้า เก้า หนึ่ง